โอเคเจ๊ไปได้ไหม
นี่มาสไลด์ตรงนี้หลุมดี นั่นลูกนั่นตามตามตรง เราอยู่บนนี้แหละดี
ประมาณประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะ
ครับ
อ่าผมอยู่ในพื้นที่แล้วก็มัน เหตุเสร็จที่ว่าที่สะพานสไลด์ลงก็มัน ดินมันสไลด์ลงพัง ว่าน้ำมันไหลเชี่ยว นั่นแหละที่สาเหตุที่ว่าสะพานลงแล้วก็พนักงานทำงานกพก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็นิ่งๆก็ ผ่านก็สไลด์สไลด์ลงไปลงในน้ำเลย มีการเจ้าที่มีการบาดเจ็บสองคนแล้วก็ชาวบ้านอีกหนึ่งคน ขณะนี้ก็อยู่โรงพยาบาลจะนะครับ